ครับผมครับวันนี้นะครับก็มารีวิวนะครับลูกค้าที่ ติดตามนะครับของเรานะครับ ตอนนี้นะครับเรามีสินค้าเข้ามานะครับเป็นตัวคูโบต้านะครับตัวนี้เป็น ยี่สิบสองศูนย์หนึ่ง จี นะครับตัวนี้เป็นตัว G นะครับเป็นตัวใหม่ ครับเป็นยี่สิบสองตัวใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นที่ถึกทนมากนะครับ พูดกันจริงๆว่าตัวนี้นะครับจะเป็นจะเป็นรุ่นที่ทนกว่าพวกข้างขาวอีกนะครับตัวนี้จะเป็นก่อนรุ่นข้างขาวหนึ่งตัวนะครับที่ตระกูลศูนย์สองนะครับตัวนี้จะเป็นศูนย์หนึ่งแต่มีลงท้ายด้วย G นะครับตัวนี้อธิบายก่อนนะครับตัวลงท้ายด้วย G นะครับตัวนี้จะเป็น อ่า เป็นรุ่นล่าสุดแล้วก็เป็นเป็น อ่ายางกระทะขอบยี่สิบสี่นะครับ ตัวนี้ยางกระทะขอบยี่สิบสี่ยางหลังแล้วก็ยางหน้าจะเป็นขอบสิบห้านะครับถ้าเป็นของยี่สิบสองศูนย์หนึ่งธรรมดายางกระทะข้างหลังจะเป็นขอบยี่สิบสองนะครับข้างหน้าจะเป็นขอบสิบสี่นะครับมันจะต่างกันจากขอบสิบสี่มาเป็นสิบห้านะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นขอบยี่สิบสองจะเป็นยี่สิบสี่นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ ความพิเศษของมันคือมันเป็นเครื่องยี่สิบหกแรง คือลูกค้าวางเครื่องมาใหม่นะครับตัวนี้ตัวรถยี่สิบสองนะครับแต่ว่าเป็นเครื่องยี่สิบหกนะครับตัวนี้เครื่องยี่สิบหกแรงนะครับนี้แรงแรงแรงเลยนะครับเครื่องแน่นแน่นมากเลยนะครับเครื่องดีมากไม่มีไอแม้แต่นิดเลยนะครับขาหน้าก็จะเป็นห้าน็อตนะครับตัวนี้ ห้าน็อตนะครับถ้าเป็นยี่สิบสองศูนย์หนึ่งธรรมดาจะเป็นสี่น็อต โทษทีครับขาหน้าจะเป็นหกน็อตโทษทีนะอ่าหกน็อตนะครับน็อตล้อมันถ้าจะเป็นของธรรมดาจะเป็นสี่น็อตนะครับนี่ นะฮะพวกอ่า บูทคมงคมาก็จะใช้ของยี่สิบหกหมดนะครับถ้าเป็นของตัว G นะครับจะเป็นรถตัวสูงนะครับเป็นเพลาย้อยนะครับตัวนี้อ่าเกียร์นะครับจะเป็นตัวเดียวกับยี่สิบหกนะครับพวกยี่สิบสองศูนย์หนึ่ง G ตัวนี้อาจจะใช้ของยี่สิบหกเลยคือเหมือนกับว่ารถยี่สิบหกแรงเลยก็ว่าได้นะครับเพราะยี่สิบหกก็ใช้ยางขอบยี่สิบสี่เหมือนกันนะครับล้อหน้าก็สิบห้าเหมือนกันนะครับเครื่องตัวเดียวกับยี่สิบหกเกียร์ตัวเดียวกับยี่สิบหกมีท้ายอย่างเดียวนะครับ ก็ตีซะว่าท้ายเป็นยี่สิบสองนะครับตัวนี้ท้ายก็ใหญ่นะครับนี่ มันจะไม่เหมือน แอล สองพัน นะครับถ้า แอล สองพัน มันจะเป็นเพลาตรงซึ่งเพลาตรงครับมันจะเลี่ยงไฮดรอลิกไม่ได้นะครับราคาจะต่างกันมากนะครับผมบอกเลย การใช้งานก็จะต่างกันมากนะครับ ถ้าเป็น แอล สองพัน นะครับลูกค้ามันจะเลี่ยงไฮดรอลิกไม่ได้นะครับตัวนี้ราคา แอล สองพัน เลยราคาถูกนะครับถ้าลูกค้า บางคนไม่รู้นะครับก็คือว่า รถคล้ายๆกันนะครับราคาเน้นที่ราคานี้ไม่ได้นะครับต่างกันเยอะนะครับตัวนี้ต่างกันเยอะนะครับ เครื่องก็ต่างกันเกียร์ก็ต่างกันนะครับเพลาท้ายก็ต่างกันเยอะเลยถ้าเทียบ แอล สองพัน คันนี้มายางดีด้วยนะครับยางเต็มเลย จะมียางหลังจะเป็นดอกเขาเรียกดอกตั้งนะครับบ้านผมเรียกดอกบั้งครับขอบยี่สิบสี่แล้วก็ยางหน้ามีเปลี่ยนมาข้างนึงนะครับข้างเดียว เปลี่ยนเปลี่ยนมาข้างข้างนี้นะครับ เนี่ยหนวดยังติดดอกอยู่เลยนะครับแต่ว่าข้างนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ มีเหล็กถ่วง อ่าเถียงถงล้อให้นะครับนี่สองข้างเลยนะครับ ตัวนี้ผมทำสีล้อให้ใหม่นะครับแล้วก็ล้างเช็คให้นะครับอ่าลูกปืนล้อล้อหน้าสองข้างผมดูแลให้หมดแล้วนะครับ เครื่องดีนะผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับ สีผมจะเน้นเป็นสีเดิมนะครับลูกค้าผมจะไม่ได้ทำสีตัวสีอะไรคือผมทำสีล้ออย่างเดียวนะครับอาจะเป็น ยี่สิบสองศูนย์หนึ่ง จี นะครับนี่ แบตดีนะครับหม้อน้ำดีไม่มีพ่นนะครับไม่มีไอนะครับ เครื่องก็แห้งๆนะครับตัวนี้เขายกมาใหม่นะครับ นี่ฮะ เขาจะมีตีตามาเลยนะครับนี่ตัว G นะครับ ถ้าคนเล่นเขาจะรู้กันนะครับตัวนี้ตัว G นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะไม่สวยตรงพวกบางโคลนครับก็จะเป็นสนิมนะครับนี่คือผมขายตามนี้เลย นะครับแล้วก็อ่าหลังคาก็จะมีสนิมบ้างครับคือขายตามสภาพอ่าแต่ว่าซีลล้อหลังเนี่ยผมเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็อ่าพวกซีลอ่าล้อหน้าพวกดุมอะไรเงี้ยผมดูแลให้หมดแล้วนะครับคือใช้งานได้เลยแต่ว่าสีสันอาจจะ อ่าไม่สวยมันจะเป็นสนิมบ้างนะครับแต่ว่าใช้งานได้นะครับไฮดรอลิกก็ใช้ดีปกติเลยนะครับปั๊มดีนะครับ ซีลล้อหลังสองข้างจะใช้ของพวกสามสี่เรานะครับสามสี่ สามหก สี่สิบจะใช้ตัวเดียวกับตัวนี้เลยนะครับซีลล้อหลังหาง่าย นะครับนี่ พวกแขนอะไรก็ใช้ได้หมดนะครับนี่ตุ๊กตาแขนปรับซ้ายขวาใช้ได้หมดเลยนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ นี่ฮะ อ่ะนี่ดูตัวนี้นะครับ อ่าสะอาดเอี่ยมนะครับตัวนี้ ติดง่ายนะครับติดง่ายเบาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ หลังคาก็จะมีขาดบ้างนะครับ อ่าเผาหัวนิดนึงนะครับนี่ติด อ่าเปิดสวิตช์นะครับไฟหน้าปัดขึ้นนะครับขึ้นปุ๊บเราก็บิดสวิตช์เผาหัวนะครับเผาสักนิดนึงนะครับแล้วก็ติดนะครับ คันนี้ถือว่าติดง่ายมากนะครับ มาไม่ต้องเผาหัวก็ติดครับบางทีนะ เนี่ยนะผมติดให้ดู ตอนนี้แบตอ่อนนิดๆนะครับเพราะว่าลูกน้องเปิดสวิตช์ไฟค้างไว้เกือบทั้งวันเลยนะครับแต่ว่ารับรองว่าแบตใช้ได้แน่นอนนะครับ ยางนิ่มๆนะครับ ไม่มีไอแม้แต่นิดเลยนะครับ ตาการเร่งดีนะครับนี่ ควันยังไม่มีเลยครับ เร่งติดมือมากครับ ดับก็ จะดับตรงนี้นะครับ อ่าถ้าติดก็ติดใหม่ตอนนี้แบตเริ่มอ่อนแล้วครับ ตัวนี้ดับนะครับแล้วก็ติดใหม่ ปิดง่ายครับ ใครหาอยู่นะครับอ่า ไม่ผิดหวังนะครับคันนี้นะครับใช้ได้เลยนะครับราคานะครับ อ่า ตัวนี้เครื่องยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกก็ผม เปิดไว้ที่ สามหมื่นแปดนะครับ สามหมื่นแปดนะครับคันนี้นะครับเครื่องยี่สิบหกแรงนะครับเกียร์ยี่สิบหกนะครับตีเซาล้อก็เป็นยี่สิบหกมีท้ายอย่างเดียวนะครับ อ่าตัวนี้สามหมื่นแปดพันนะครับลูกค้าอ่าฟังผมนิดนึงนะครับราคาอาจจะไม่สูงโดดอาจจะไม่ต่ำโดดนะครับลูกค้าเพราะว่าตัวนี้ราคากลางๆแล้วสภาพใช้ได้นะครับคือลูกค้าส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับคือหาเน้นถูกเขาไว้นะครับลูกค้าเอาไปใช้งานแป๊บเดียว แล้วก็ต้องมาทำเครื่องทำเกียร์นี่จะมีปัญหาบ่อยแล้วก็ถ้ามาเจอเครื่องนะครับลูกค้าก็โดนไปสองหมื่นแล้วนะครับซื้อซื้อให้ดีๆครับแพงกว่ากันนิดเดียวนะครับลูกค้านิดเดียว นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับนิดเดียวเอง ไม่ ไม่ เนี่ยนิดเดียวนะครับแล้วก็อยากได้อ่าผานผานก็มีนะครับผานก็มีพวงห้าพันนะครับห้าพันหกพันแล้วแต่นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นใบยี่สิบนะครับ นะครับใบยี่สิบห้าใบหรือจะมีอ่าใบ สิบแปดห้าใบก็มีใบสิบแปดสี่ใบก็มีนะครับ เนี่ยก็ลองโทรมาคุยกันได้นะครับเบอร์ผมเบอร์เดิมนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ของเรานะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดครับผม สวัสดีครับ